เออทำไมรอบนี้มันสูงเหมือนกันเนอะปกติเราน่าจะใกล้กันกว่านี้นะ ใช่ไหม
ลงมา
ลงมา
นี่ลงมานี้
ให้ลงด้วยวิธีไหนฮะกระโดดลงไปเลยไหม ครับเข่าไม่ค่อยดีอยู่แล้วคงไม่กระโดดนะฮะ มือนี่คือช่วงไหนฮะเช้า เอางี้ดีกว่าใครเพิ่งมาเมื่อกี้มีไหมครับ รวมแล้วก็สุ่มอย่างเงี้ยเหรอ สุ่มกับ ทั้งนักแสดงทั้งGMMTVเลยเหรอครับโอ้โหมันได้ยากอยู่แล้วล่ะถ้างั้นน่ะ
ไม่หรอกว่าเขาใช้วิธีการแลกเปลี่ยนกันได้
แลกเปลี่ยนกันได้
อะไรนะ อยากรู้ราคาไหมอะไรนะ ราคาส่ง
ราคาสุ่ม10 200 ต่อ 10 สุ่ม
อ๋อ
อ๋อ200 ต่อ 10 ใบ ก็ตกไปละ20ป่ะ อ๋อ
อ๋อโอเค
ก็ถือว่าโอเคไหม
ไม่เป็นไรทุกคนตรงนี้ไม่เกลือเท่าผมหรอก
เข้าใจคำว่าเกลือไหมฮะ เข้าใจใช่ไหมโอเค
ผมเป็นเจ้าพ่อความเกลืออยู่แล้ว ฮะ ผมใช้ไป20,000ให้ผมได้ทรายเถอะ ผมบอกให้ประหยัดเรื่องสาว
วันนี้กลับมาพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
เออย้ำจะให้ผมย้ำเรื่องนี้ใช่ปะ นะครับ เป็นโปเกมอนธาตุผีไม่มีช็อตครับ
วันนี้นอกจากที่เราจะไฮทัชกันแล้วเดี๋ยวผมจะ
ไม่มีอะไร
เอาไม่มีเหรอ วันนี้ไม่มีอะไรบ้างนะ
ตาย
อ๋อวันนี้มีทรายแต่ว่าแบบทรายมีกำหนดเวลาด้วย คนละเท่าไหร่30 วิเฮ้ยทำไมเหมือนไม่เคยได้ยินกฎนี้มาก่อนเลยอ่ะมันเพิ่งมีปีนี้เหรอ
มีทุกครั้งแต่เราก็โอเอตลอด
มีทุกครั้งทำไมบางครั้งมันดูเร็วกว่า30บางครั้งมันดูนานกว่า30วะ อะไรนะ ถามค่ายเอาละก่อดราม่ากับกูอีกแล้ว
อ่ะโอเค โอเค
เอาอีกแล้ว เอาผมเป็นหัวเชื้อดราม่าอีกแล้ว
ไปนั่งไหนอะไรวะเออพ่อผมนั่งนี่นะ
เขาจะเริ่มเดินไปจากตรงไหนก่อนนะครับ เริ่มจากฝั่งนู้นใช่ไหมถ้างั้นเริ่มพี่สิงห์อยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะอันนี้เราพูดคุยกันเสร็จแล้วเหรอเอาแค่นี้เหรอ อะไรนะอ๋อเดี๋ยวมีลงไปรวมพลข้างล่าง
ก็คือบอกให้เราประหยัดเรื่องพูดไว้เอาไว้ตอนพูดตอนลงผมด้วยใช่ไหม
อ๋อก็คือตรงนี้ไม่อยากฟังเราแล้วอยากให้เราออกไปนั่งแล้ว
อ๋อ อ๋อ
คุณนานๆคุณจะเห็นพวกผมยืนคุยกันสองคนนะ ปกติ
พูด
อะไรนะ พูดไปเลย ยินดีฮะยินดี
อะไรอ๋อทรายโอเคโอเค หมดเวลาแล้วครับขอตัวไปแล้ว หันช่วงทรายหันมาคุยได้ครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เป็นได้ครับ ผมไม่น่าออกแบบมาให้ถอดกระดองได้เลย ไม่เคยอยู่ติดตัวเลย ไม่หายอันนี้ยังอยู่ครับยังอยู่
เฮ้ยมันเหลือหนึ่งใบเหรอ
ของคิงแมน
ของคิงแมน
เต็มด้วย
เราต้องเซ็นด้วย ได้ทรายครั้งแรกเลยนะครับ อ๋อไม่ใช่ พอดีช่วงนี้น้องกินลูกอมเยอะเสียงจะเปลี่ยนนิดนึง นะฮะ เสียงจะหวาน
ผมมีข้อมูลใหม่ที่ได้มาวันนี้
นะครับ ว่า
ชื่อจีนคิงแมน
ก็คือ
หวังหนาน ใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ มีแฟนจีนบอกมาว่าคิงแมน
อ๋อตระกูลหวังอันนี้ก็หวังเหมือนกันแล้วทำไมเป็นหนานน่ะ
แมนแมน
หวัง
หวังหนาน
หวังหนานที่แปลว่าแม่ หวังแม่
หนาน ใช่
อ๋อ
หวังแปลว่าคิง
น่ารักอ่ะ <laughs> ชอบเสียงนี้ อะไรนะครับ
ยักษ์นะ ยักษ์นั่นน่ะ
นะแล้ววันนี้ใครเอากระดองไปเล่นบ้างวันนี้จำชื่อได้ไหมจดชื่อไว้ไหมใครเอากระดองไป
ผมก็สั่งทุกงาน
อ๋อโพก็สั่งเขาทุกงานอยู่แล้ว
เอาถามงี้ดีกว่า ทำไมกระดองไม่เคยอยู่กับตัวเลย
แล้วจะถอดทำไมกระดองอ่ะเขาให้ใส่ไว้ไปถือเล่นทำไม
ใกล้สตาร์ลิมปิกแล้ว ใกล้สตาร์ลิมปิกแล้ว พร้อมใช่ไหม
จะลงกีฬาอะไรถ้าเกิดว่า
ถ้าต้องแข่งลงกีฬาอะไร
ต้องแข่ง แต่ขออย่างเดียวมีหนึ่งกีฬาอย่าลงได้ไหม อย่าลงวิ่งได้ไหม กระต่ายกระเต่าเต่ามันชนะไง
อ๋อก็จริง
ใช่
เป็นเต่าที่ใส่มัสคอตสิงโตแต่ทุกคนเรียกแมวกินแมว
ไม่ไหวกับเสียง
มา เดี๋ยวเราจะมีไปรวมพลกันตรงไหนนะครับ
ข้างล่างเหรอครับ มันต่างจากข้างบนยังไงอ่ะ
เออ มีแอร์ไหมอ่ะ มีแอร์
แล้วทำไมถึงรวม
ต่อก่อน
ครับ ก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ไปคุยข้างล่างทีเดียวแล้วจะมีคนข้างล่างรออยู่นะ ถ้ามันเท่าเดิม
ถ่ายรูปถ่ายรูปเราถ่ายรูปกันก่อน เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ถอยลงมาทำไมอ่ะ
เป็นเครื่องวีนแล้วตอนนี้
หน้าดำเป็นขวานฟ้าครับ
คืออะไรอ่ะคืออะไรหน้าดำ อ๋อแสงมันตกก็เลยหน้าดำแล้วข้างล่าง
เราถอยลงมานิดนึง
ข้างล่างมีไฟไหม ไม่มี
ไปลูกลุกไป
ไปครับลงไปข้างล่างดีกว่า
เจอกันข้างล่างนะครับ
อะไรนะ ค่อยๆลง
อ๋อ
อ๋อ ไปไว้พี่สิงห์รีบเลย เดินเดินแล้วสวัสดีครับด้วย
โยนใส่คุกกี้
นี่เดินเดินเดิน สวัสดีครับด้วย
เติมแบบคุกกี้
ลงไปตรงนี้ก็จะเห็นแต่ก้นเรานะ
เดี๋ยวนะ
โอเคไม่เป็นไรจะพูดแล้วนะ คิงแมนกำลังเดินมาแล้ว
ก็ Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ นะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรอะ
ครับ มีด้วยเหรอ
อะไรอีกเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับ เราไม่เข้าอะไรด้วยเลย อะไรนะ
ใครที่จะถ่ายชุดคุยให้แยกมาทางขวานี้นะครับขวาผม ขวาผม เลย
ฮัลโหลโอเค ตอนนี้ผมรำคาญเสียงดาบมาก มันปิดยังไงอะ อ๋อโอเค มันชุ่งชิงชุ่งชิงนี่ไม่ทันฟันเลย
อะไรนะ เอาอะไรลงนะ
คิด
เออ KINGMAN มีคนเรียกลูก
คิดหล่อมากเลยอ่ะ
โอ้ยมีของมาเส้นอีกแล้ว ที่นี่เลี้ยงดีจริงๆอ่ะแล้ว เดี๋ยวรับให้ก็ได้ขอบคุณครับ ต้องแกะเลยไหมแกะเลย วันนี้ต้องดีดกีตาร์ให้ได้ไหนลองพยายามดีดหน่อย ยังไม่ถึงลูกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวมือจะถึงแล้ว เอากีตาร์ไซส์เล็กไปนะฮะ ครั้งหน้าจะต้อง plus size กว่านี้ นะครับ
ให้ลุงใส่แว่นเร็วคิด
ของใครครับ เอาไปเลย
ครับ
คิดแว่นเท่มากเลยอ่ะ
แว่นมันเลนส์มันไม่เท่ากันนะ
เออ
ใช่
มันเท่มาก
ข้างนึงสายตาเอียงข้างนึงสายตาสั้น มันก็เลยออกมาเป็นเลนส์ประมาณนี้ อะไรนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับ เป็นหมอไม่ได้ฉีดยาเก่งจังเลย
รับฉีดหน้าไหมครับ
รู้แหละว่าเมื่อยมาเดี๋ยวถือให้นะลูกนะ ชื่อว่า
ข้างเดียวอีกข้างยังไม่ขึ้นเลย
เป็นน่ารักเลย
ตัดไปเลยครับตัดไปเลย
อะไรนะครับ
โอ้โหจะเอาชีวิตเลยนะ
หัวใจพี่ไม่ได้อยู่ที่พี่สิ
คิดจะตาย
เล่นให้หน่อย อะไรนะครับ อยู่ที่ใคร ไม่เอาดีกว่า <laughs>
อยู่ที่ KINGMAN ไง
ใช่ อืม
อย่าให้หัวเราะดิยิ่งหัวเราะไม่หล่ออยู่
โอ้โหหัวเราะแล้วไม่หล่อด้วย นี่ KINGMAN บอกว่าบูบูหล่อที่สุดแล้ว
พูดดีเป็นหมอฉีดหน้าด้วยกันอีกคนนึง โตไปเป็นหมอชัวร์
งง <laughs> โอเคหมดเรื่องคุยแล้วฮะทุกคน
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยตอนนี้
อะไรนะครับอะไรใครได้ไหมเมื่อกี้
มาตรงกลางหน่อย
เหรอ
ได้อ่ะรอบหนึ่งแล้วเราก็มาถ่ายชุดคุย
โอเคหรือเราถ่ายก่อนเลยไหมเขาตั้งท่าเตรียมนานมากแล้วนะ
<laughs> โอเค
ได้ มาเลยครับมาเลยครับ
ได้เลยครับ
เชิญนะ ครับ
ไปเลยครับ
มาเลยครับ
คร
เกียรัตินิยมไหมฮะ
บ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะฮะ ยังมีใครยังเรียนอยู่ไหมแบบว่า เอาดีๆไม่โกหกกันได้ไหม กำลังจะจบป.ตรีเหรอครับ
เอ๊ะ
กำลังศึกษาอยู่ ศึกษาดูใจ ขอครับ ครับเอาตั้งตัวไม่ทันนะฮะ
ศึกษาเหมือนกันครับ ศึกษาไปทำไม
กำลังจะเรียนจบเหรอครับ
อุ้ย
มีโอ้
นักเรียน
ครับ
คิดนักเรียน
ดู
อ๋อครับครับ
น้องคนนี้แบบชี้ตัวเองหนักมาก ชุดนักศึกษามา
อ๋อนี่ใส่ชุดนักศึกษาอ๋อครับผม
เห็นดิไปบ้างดิ
ไปตรงกลาง เอาตรงไหน